สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นนส4จ.ครุฑแดงนะคะ พื้นที่2งาน 18 ตารางวาค่ะ ราคายกแปลงอยู่ที่1ล้านบาทนะคะทุกท่าน เป็นบ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น มี2ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องครัว มีประปา มีไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ราคาเหมาๆนะคะ เหมายกแปลงไปเลยนะคะ1ล้านบาท หน้าบ้านมีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะทุกท่าน แล้วก็ยังมีที่ปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะ ข้างบ้านหลังบ้านนะคะ มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อทองเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้โรงงานไทยเคน 1.7 กิโลเมตร ใกล้นิคมบ่อทอง 5 กิโลเมตรนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัยค่ะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะทุกท่าน ติดถนนเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ที่ดินพิกัดของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม JK โนไว้ด้วยนะคะทุกท่าน JK โนจะมาแนะนำคลิปใหม่ๆในทุกวันเลยนะคะ ก็เลือกหาเลือกดูกันได้เลยนะคะทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ